กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของนภัสค่ะนภัสเพิ่นย่างไปคู่สาเนาะค่ะ เป็นสาแต่ว่าแนมจนสุดตาค่ะ เป็นสานภัสเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นไปกับลูกชายเพิ่นค่ะ เพิ่นเห็นพญานาคพ่นขึ้นมาค่ะ แต่ว่าลูกชายเพิ่นเห็นพญานาคม่วนหางค่ะ เห็นพญานาคม่วนหางเป็นตัวเลขเนาะค่ะสิเป็นตัวใดค่ะกลับไปเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนภัสค่ะกับสวัสดีค่ะนภัสค่ะ
สวัสดีค่ะ ณภัทร
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนภัสเนาะค่ะนภัสเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของนภัสค่ะฝันว่าจังไดค่ะนภัส
ฝันเห็นพญานาคเลยค่ะ ฝันเห็นพญานาคตัวบักใหญ่หนึ่ง อั่น เจ้าของนั่นย่างไปไสบุ ย่าง ย่างไปกับลูกเดะ รอบนี้ย่างไปกับลูก
ไปกับลูก
แม่นไปกับลูกแล้วไป แล้วก็ไปเห็นสระน้ำแห่งหนึ่ง แล้วคือจั่งมีพญานาคอยู่กลาง กลางสระเลย
ค่ะ
แม่น เพิ่นก็ขึ้นมาเล่นคือจั่งเพิ่นเล่นน้ำเล่นหยังอยู่เนาะ เราก็ย้านแหล้วเนาะเด็กน้อยอะ ไปกับลูกเราก็เลยย้าน หนูก็ย้านหนูก็ เอ้า อิหยังเอ๋ยคือตัวใหญ่แท้ หนูว่า หนูว่าแม่นงูยักษ์เนาะ งูมันก็ตัว พญานาคเพิ่นก็ตัวใหญ่เนาะ เพิ่นก็เล่นน้ำไปเล่นน้ำมาอยู่ในหั้น
ค่ะ
เล่นไปเล่นมาบัดนี้สักพักหนึ่งเพิ่นก็มุดลงไปเลย เพิ่นก็หายแวบไปเลยก็พาลูกย่างบัดนี้ ลูกชายนั่นว่าแม่แม่งูคือตัวใหญ่แท้ โอมนั่นว่าลูกชาย
ค่ะ
งูบ่แม่นงูเดะลูกก็เลยว่าพญานาค ผมว่าก็เลยบอกว่ายกมือไหว้เพิ่นติล่ะเพิ่นว่า มันก็ยก บักน้อยน้อยมันก็ยก
ค่ะ
บัดนี้มันก็บอกว่าแม่แม่เพิ่นคือเฮ็ด เฮ็ด เห็นคนเพิ่นคือเฮ็ดงอจั่งซี้มันว่า งอแบบนี้มันว่าเลขหยังหำก็เลยถามเพิ่นในฝันน่ะ
ค่ะ
เห็นงอเป็นเลขแปดเดะแม่เพิ่นว่า บ่ก็เลยว่า แม่คือบ่เห็นบักหล้าเห็นบ่ซั้นดอกก็เลยถามเพิ่น
ค่ะ
เพิ่น แม่นบัดนี้เพิ่นก็หายไปเลยค่ะ ก็พาก็ตื่น บ่ บ่ได้ฝันยาวเดะ
ก็หูเมื่อ
แม่นค่ะ
อ๋อ
รู้เมื่อขึ้นแต่ลูกชายนั่นก็ได้ท้วงนั่นล่ะว่าเพิ่นคือหมุนแนวนั้นแหม เพิ่นคือหมุนตัวแนวนั้นเป็นเลขแปดเดะนั่นมันว่า ลูกชายน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็หายไปเลยบัดนี้ เอ้า เพิ่นว่าตัวใหญ่แรงเนาะแม่เนาะงูนี่เพิ่นว่า ลูกชายน่ะว่าแต่งูอยู่ด้วยล่ะมันบ่รู้ว่าเด็กน้อยเนาะมันบ่รู้จักอิหยัง
ค่ะ
มันก็ว่างูมันว่า
ค่ะ ลูกชายว่างู เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิเห็นยาวๆเนาะ
แม่น แม่เพิ่นเห็นใหญ่ใหญ่เพิ่นก็สิว่างู เพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยเบิ่งใน ในคลิปเพิ่นว่า อั่น เพิ่นเห็นงูอนาคอนดาตัวใหญ่ใหญ่น่ะเพิ่นว่าแม่นงูแบบนั้นนะเพิ่นว่า
อื มค่ะ
ค่ะ ในความฝันนั้น
แม่น
ค่ะ
เพิ่นว่างูตัวใหญ่แรงแม่งูตัวบักใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นเว้า เว้าแต่ความเดียว
ค่ะ
งูตัวใหญ่แม่แนมไปนั้นบ่แม่นงูลูกเพิ่นเอิ้นพญานาคในฝันนั่นได้ได้บอกลูกว่ามันเป็นพญานาค
ค่ะ
ค่ะ
สีหยัง ณภัทร
สีเขียวเปล่า เพิ่นตัวสีเขียวมี มีแดงแดงปนนำเดะ เขียวแดงปน
โอ้ บัดนี้ส่วนบริเวณหัวเพิ่นก็แบบในโทรทัศน์เลยบ่
แม่นแบบในโทรทัศน์แบบใน อั่น คลิปในหยังที่เขาเฮ็ดหั้นเนาะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ เล่นน้ำอยู่กลางสระเลย
แม่นค่ะ
สระผู้ใดนภัส
จักสระผู้ใดก็บ่รู้ เพราะว่าซื่อซื่อก็ย่างไปเล่นกับลูก คือจั่งย่าง พากันย่างไปเล่นนี่ล่ะ แล้วก็ไปเจอจั่งซี้นะ
ค่ะ
เจอสระแล้วก็เจอเพิ่นอยู่จั่งซี้นะ
ค่ะ
จักพระ สระผู้ใดบ่รู้จักคือกัน
แต่ว่าได้ลงเบิดซุคนแม่นบ่ลงเล่นน้ำนั่น
บ่ อั่น พวกหนูบ่ได้ลงนะ เพิ่นน่ะลง อั่น มีแต่ตัวนั้นลง พวก พวกหนูบ่ได้ลง ยืนอยู่ข้างสระ
อืม
ยืนอยู่ข้างสระแล้วเพิ่นเล่นน้ำอยู่กลางหั้น
อ๋อ
ค่ะ
ย่างย่างไปจั่งซี้นะค่ะ แบบคือในฝันนั่นคือ พากันลูกก็ย่างไปเล่น แล้วก็แนมเห็นเพิ่นเล่นอยู่กลางน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกชายนั่นท้วงว่างูใหญ่ ลูกชายนั่นว่างูตัวใหญ่ ลูกชายว่า ค่ะ
ค่ะ ตอนเพิ่นสิไปบ่อันที่ลูกชายของนภัสนั่นว่าเพิ่นเกี่ยวหางเป็นเลขแปด
แม่นแม่นค่ะตอน ตอนเพิ่นสิมุดลง เพิ่นจะไปปึ๊บปึ๊บ เฮ็ด เฮ็ดเป็นเลขแปดแล้วเพิ่นก็หายไปเลยอะค่ะ
อ้อ
เพิ่นหมุนเกลียวพู้นเนาะ งูเพิ่นเพิ่นว่า
ค่ะ
หมุนเกี่ยวหางเป็นเลข 8
แม่นเพิ่นหมุนเกลียวแม่น เป็น มันเป็นเลข มันก็เป็นเลขแปด เด็กน้อยเนาะมันก็สิรู้จักเลขแปดตั่ว
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ฝันแนวนี้นี่ นภัสว่าตัวเลขนี่สิตีเป็นตัวใด 8 หยัง เพราะว่า
จักเด้อ
น้องเพิ่นเห็น 8 แล้ว
มันตัวหนึ่งบ่ เพิ่น เพิ่นมีตัวหนึ่งเนาะ ก็แปดหนึ่งบ่รึจัก
โอ
บ่รู้คือกั้นเด้อ อันนี้
81
แต่
ค่ะ
บ่เคยฝันจั่งนี้จักเทื่อเดะล่ะ บ่เคยฝันว่า
ค่ะ
ก็แปลบ่เป็นบ่
แม่น แปลบ่เป็นเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แปลบ่เป็น
แต่ว่าพญานาค องค์ปู่พญานาคนี่เพิ่นก็ต้องเป็นเลขสูงอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
น่าจะเป็นเก้านำก็ได้
ค่ะ
981 จั่งซี้ก็ได้อยู่เดะ นภัสเนาะ
ค่ะ
เอา เอา นภัสตีให้แหน่ นภัสสิเอาตัวใด
โอ้ คันแม่นอันนี้ก็แปดหนึ่งแล้ว มักแปดหนึ่งคันว่า มันว่าลูกเห็นเป็นแปดเพิ่นตัวหนึ่งเนาะก็แปดหนึ่ง
81
คันว่าศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่นำติ
ค่ะ
ศูนย์
081 อ๋อ
เนาะศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
เอา เอาตามนภัสแปลนี่แหละเนาะ
คันว่า คันว่าเพิ่นว่าเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
แม่น
081 เนาะ
เพิ่นม่วนเป็นเด็กแปดเป็นกลมๆคือเด็กศูนย์
แม่นค่ะ
เป็นเด็กแปดเด็กศูนย์ก็ได้จังซี่บ่นะพัด
แม่นเนาะ เลขแปดเนาะ มันก็จะเป็นเลขศูนย์ก็ได้ แม่นแม่น
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้น้องเพิ่นอายุจักปี นภัส
หก หกย่างเจ็ดค่ะ
หก หกขวบย่าง
โอ้แม่
7 ขวบเนาะ
แม่นหกขวบย่างเจ็ด
อายุลูกชายนภัสเนาะ
ค่ะ
ไผเห็นก่อนนะพัดย่างไปนู่น
ลูก ลูกแม่น
ลูกชาย
ลูกเห็นก่อน เพราะว่าย่างย่างไปนี่ ลูกมันชี้ไปใน ในบ่อเขาว่าแม่งูใหญ่อยู่กลางบ่อ ก็เลยพาย่างไปเบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นว่างูใหญ่
ค่ะ นภัสอายุจักปี นภัส
สี่สิบค่ะ
40 ปีเต็มเนาะ ค่ะ โอ้ ฝันเห็นองค์ปู่พญานาคนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความฝันที่ฝันดีเดะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันเห็นเพิ่นเล่นน้ำ เล่นน้ำแล้วก็มุดหนีไปเลยมุดลงในใต้น้ำเลยบ่นภัสโอ้
แม่นค่ะ แม่นค่ะมุดลงอยู่ใต้
ค่ะ
สานี่ใหญ่บ่
สระใหญ่เติบอยู่ค่ะ กว้าง ใหญ่ใหญ่ สระนี่ใหญ่
ค่ะ
แนมสุดลูกหูลูกตาอยู่ค่ะ
โอ
หัน้หันเป็นสา
สระน่ะ แม่นหั้นเป็นสระ
ค่ะ
แต่ว่าสระนั้นใหญ่คักอีหลี สระนั้นใหญ่ เพราะว่าตัวเพิ่นใหญ่นำ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวแบบใหญ่เลยเนาะ
แม่น ตัวแบบใหญ่แล้วก็สระก็ใหญ่ สระกว้างแนมบ่สุดน่ะ แนมสุดลูกหูลูกตาแนมไปจั่งซี้
แนมไปก็บ่มีขอบมีฝั่งเลย
ค่ะ
บ่ แนมไปแต่รู้ว่าเป็นขอบสระนะ
ค่ะ
บ่เรา ว่าเราย่างไปมือเนาะมันเป็นขอบ แต่แนมไปนี่บ่เห็นเดะ แนมไปฝั่งพู้นบ่เห็นฝั่งพู้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้าภัสก็มีส่ำนี้เนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันเนาะน้าภัสเนาะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของนภัสเนาะค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ตัวเลขของนภัสค่ะนภัสฝันว่าในอุ้มลูกไปยืนอยู่ขอบสาเนาะค่ะ แนมเห็นพญานาค แต่ว่าลูกชายแนมเห็นก่อนค่ะ ลูกชายแนมเห็นก่อนก็ได้ถ่วงว่างูใหญ่ค่ะ ลูกชายของนภัสเห็นพญานาคม่วนหางเป็นเด็กแปดเนาะค่ะ เพิ่นกะเว้าให้แม่เพิ่นฟังเนาะค่ะ เพิ่นตีเป็นตัวเลขศูนย์แปดหนึ่งค่ะ อายุของลูกชายเพิ่นหกปีย่างเข้าเจ็ดปีเนาะค่ะ อายุของนภัสค่ะสี่สิบปี วันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยๆหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของนาพัดนอค่ะ สวัสดีค่ะ